ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเวลาส่วนตัวยุ่งมากเลยขยายกิจการก็ไม่ได้ทีมก็ไม่ดี ไม่รู้จะไปหาเวลามาจากไหน คุณดูวิดีโอนี้เลย เพราะว่าผมอะครับไม่เคยบอกว่าผมไม่มีเวลา ผมจะขยายนะ แล้วผมจะให้คุณดูเคล็ดลับ ผมใช้เวลา5 category นะ แล้วก็เราใช้ยังไง เราก็ไม่ได้ perfect นะ แต่มันจะมี category หนึ่งอะเรายังไม่ดีมาก แต่บาง category เราเก่งมาก เราอยากจะแชร์กับคุณว่าเราอะหาเวลายังไงใช่ไหมเราสร้างทีมยังไง เราเติบโตกิจการยังไง ขยายกิจการมา 19 ประเทศแล้วครับ เมืองไทยเป็นประเทศที่ 19ทำไมเราทำได้ครับ เราหาเวลายังไง 5 เคล็ดลับนะ ผมจะให้คุณดูนะ เราแบ่งเวลาเป็น 5 แบบนะ วันนี้ผมก็นั่งอยู่ที่คอนโดผมก็ชิลๆนิดนึง เรามีเวลาส่วนตัววันนี้ เรามี iPad ใช่ไหมเราก็นั่งเขียนว่า เฮ้ย เราจะมาแชร์อะไรดี หลายคนถามมาว่าเวลาหายังไงอะเรามาเริ่มเลยนะหนึ่งอย่างนะ ผมแบ่งเวลาเป็น5 category category แรกนะ เราเรียกว่า work time ครับ แต่ category ที่ 5 ผมอยากจะบอกว่าเรายังไม่ได้เก่งมาก category แรกเราเรียกว่า work time work time นี่อะไรครับ work time นี่ผมจะแบ่งเป็น sub category ด้วย เวลาเราทำ work time ใช่ไหมผมจะตั้งใจเลยว่า time to work ก็คือทำงานอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวไม่ได้แค่นั่งเขียนที่คอมหรือเขียนกระดาษไปเขียนบนเอกสารหรือว่าคุยกับลูกค้าไม่ใช่ มันจะมีเวลาย่อยมาด้วยนะผมจะให้คุณดูนะ ผมก็นั่งคิดวันนี้ว่าเราทำยังไง อย่างแรกเลยนะ เวลาเราทำเนี่ยเราคิดว่า thinking time ครับ thinking time เวลาคิด ใช่ครับ เวลาผมเปิดกิจการมาใช่ไหมบางทีเราเริ่มมาใหม่ๆ เราไม่มีเวลาคิด เราทำไปเรื่อยๆ มันปัญหามันเยอะมากเลย เลยถ้าเราคุยเรื่อง working time ใช่ไหมมันมีย่อยมา sub category เราเรียกว่า thinking time ผมใช้ thinking time เยอะมาก อย่างต่ำเลยนะ วันหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำเลยอะครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งเราจะนั่งคิดว่าเฮ้ยกิจการเราเป็นยังไง เราเติบโตได้ไหมวางแผน เราจะคุยเราจะดูทุกอย่าง เมื่อวานนี้เราทำยังไง วันนี้เราทำดีไหมมีปรับปรุงอะไรไหมผมเอาคอนเซ็ปต์เนี่ยมาใช้กับคอนเทนต์โซเชียลด้วยที่เราทำนะ ถ้าคุณดูช่องผมอะ Facebook TikTok เราเปิดมาแค่ 16 เดือนนะแสนกว่าหมดเลยตอนนี้ follower นะทั้งสองช่องเลย TikTok 140,000 Facebook นี่ก็เกิน 100,000กับ10,000แล้ว YouTube เราเพิ่งมาเปิดได้ 4 เดือน ก็จะ 10,000 แล้ว เห็นภาพไหมเราใช้ thinking time มาวางแผน นี่คือ thinking time ที่ 2 เวลาเราทำ work time ใช่ไหมเราทำ learning time นะ learning time นี่คืออะไรครับ บางทีก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็ต้องเรียนรู้ก่อน เหมือนเวลาผมมาเปิดกิจการที่เมืองไทย เราจะเปิดตลาดใหม่ที่เมืองไทยมาหาคน เราก็ต้องศึกษา ผมเจอคนนี้ผมนัดคุยกับหลายคน เข้าใจว่าเอ้ยเมืองไทยก็ทำยังไง เป็นแบบไหนทำคอนเทนต์อะไรคุยยังไงอะไรแบบไหน เราต้องเรียนก่อน ถ้าคุณดูคำว่า learn อะ learn ใช่ไหม L นี่คืออะไร you got to learn before you earn EARN นี่เงินใช่ไหมเราต้องเรียนก่อนที่เราสามารถทำเงินได้คำว่า learn อ่ะมันก็มีเคล็ดลับอยู่ในตัวเลย learning time อ่ะผมจะใช้เวลาเรียนด้วย เราจะอ่านหนังสือ ปกติผมจะอ่านหนังสือ 2-3 อาทิตย์เล่มหนึ่งใช่ไหมบางอาทิตย์เราก็ไม่อ่าน แต่บางอาทิตย์เราก็จะอ่านเยอะ แต่เราจะไปช่อง YouTube เยอะ ไปเรียนรู้เยอะ คุยกับคนนี้เราจะเรียนรู้เยอะมาก อันนี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราจะเติบโตกิจการเราต้องรู้ว่า เราทำอะไรผิดเราทำอะไรถูก ผมทำนี่ตลอดนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มี thinking time แล้วเรา learning แล้วที่ 3สำคัญที่สุด action time ผิดผิดถูกถูกทำไปเลย ผมทำเนี่ยถ้าคุณดูช่องผมเนี่ยคุณดูวิดีโอผมเนี่ยทุกอาทิตย์ผมออกวิดีโอทุกวันมี short แล้วก็อาทิตย์ละ3ครั้งผมทำวิดีโอยาว บางวิดีโอก็ดี บางวิดีโอก็โอเคอะปรับปรุงได้ แต่เราทำวิดีโอ เวลาเราทำไปเรื่อยๆเราเก่งขึ้น นี่ผมแชร์กับคุณทุกอย่างที่ผมทำนะเคล็ดลับอันนี้นั้นเราไม่เคยแชร์กับใครนะ แล้วก็ที่เวลาที่ 4 ใน work time เราเรียกอะไรครับ relationship time ใช่ครับ business ใช่ไหมครับ is relationship ใช่ไหมถ้าเราไม่ใช้เวลาหาลูกค้าคุยกับลูกค้า หรือว่าเป็นคนที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าก็ได้ คุยกับเขาสร้าง relationship สร้าง connection อะงานจะไม่เติบโตใช่ไหมครับ บางทีเราสร้าง relationship เขาไม่ต้องให้เราอะไรก็ได้เราให้เขาก่อนไปเลยใช่ไหมบางทีเขาต้องการงานเขาต้องการลูกค้า เราให้ลูกค้าเขาด้วย เราหาลูกค้าให้เรา refer เขามันเป็น relationship เนี่ยครับ อันนี้เราเรียกว่า work time category แรกเห็นภาพไหมครับ ถ้าเราทำตรงนี้เรามีเวลาคิดเราไปเรียนเรา action เราสร้าง relationship สี่อย่างเนี่ยที่เราทำมากิจการมันก็โตไปเรื่อยๆ เห็นภาพไหมครับในวันนี้คุณก็ดูสิใน work time เนี่ยคุณขาดตรงไหน จาก 4 category ตรงนี้คุณคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดอ่ะมาดู category ที่ 2 นะ family time ครับ category ที่ 2ทำไมเราทำนี่ครับ เพราะว่าเราทำงานเพื่ออะไรครับ เราทำงานเพื่อเราใช้เวลากับ family เหมือนกัน family เราก็จะมีเวลา มีคำย่อยให้ครับ มี sub category ให้นะ category แรก time with wife time with kids และ time with พ่อแม่ and relatives เนี่ยแปลว่าอะไรครับ เวลาเรามีเวลาส่วนตัวกับ family เราก็แบ่งนะ เราอยากจะใช้เวลากับแฟนผมใช่ไหมเนี่ยผมไปเที่ยวญี่ปุ่นมา มาเที่ยวเมืองไทย เราก็ทำงานไปด้วย แต่เราก็มีเวลาให้แฟนเรา วันก่อนผมก็ไป The One Bangkok ไปเดินเล่นดูทานกาแฟทานอะไรเรามีเวลาส่วนตัวใช่ไหมลูกๆผมก็ไปกับพี่สาวผมแล้วก็แม่ผมอ่ะเขาก็ไปเที่ยวด้วยกัน เราก็มีเวลาส่วนตัวกับแฟนผมผมก็จะมีเวลาส่วนตัวกับลูกๆผมด้วยใช่ไหมเราก็จะหาเวลามา เราอยากจะสร้าง connection กับลูกเรา มีเวลาแค่ผมกับลูกอย่างเดียวแฟนผมไม่เกี่ยวบางทีเราก็มีแค่เวลาลูก เราก็มีเวลาครอบครัวด้วย เรามีเวลากับคุณพ่อคุณแม่เราด้วยใช่ไหมสามอย่างเนี่ยตอนนี้อยู่กรุงเทพเดี๋ยวผมจะบินเข้าเชียงใหม่ทำไมครับผมอยากจะไปเยี่ยมพ่อแม่ผมที่นั่นใช่ไหมแล้วเราก็ใช้เวลากับเขาเนี่ยเราคิดแบบนี้ เพราะว่าชีวิตเนี่ยครับมันมากกว่าเงินมัน family time อะสำคัญ เราทำเงินให้ตัวเองแล้ว เราอยากจะใช้เวลากับครอบครัวเราช่วยครอบครัวเราด้วย เห็นภาพไหมในหัวผมอ่ะหนึ่ง work time สอง family time ที่ 3 คืออะไรครับ ที่ 3 me time ครับ ใช่เรามีเวลาให้ตัวเอง มีเวลาให้ส่วนตัวด้วยใช่ไหมเพราะถ้าเราคุยแต่งานคุยแต่ family แล้วส่วนตัวเราจะพัฒนายังไง เลยผมจะมีเวลาส่วนตัว me time วันนี้เรามานั่งใช่ไหมคุยกันชิวๆอันนี้ก็ me time ใช่ไหมผมก็นั่งคิดเขียนไป เอา iPad มาเขียนว่าวันนี้จะทำคอนเทนต์ทำแบบไหนดีเราก็คิดแล้วมาคุยเรื่องเวลาแล้ว me time อ่ะผมก็จะมี sub category 5 category นะเราจะมี thinking time หนึ่งคือ thinking time เราจะคิดเรื่องส่วนตัวว่าเราอ่ะอยากเป็นคนแบบไหนวันนี้เราเป็นคนแบบนี้อีก10 ปีเราจะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะเติบโตแบบไหน เราคุยเรื่อง personal growth เราคุยเรื่อง mindset เราเป็นยังไง เราดูย้อนหลังว่าเฮ้ย5 ปีเราเป็นแบบนี้เราเติบโตมาตั้งเยอะเฮ้ยเราดีเราอยากจะเป็นพ่อแบบไหน เราอยากจะเป็นสามีแบบไหน เราคิดใช่ไหมอันนี้คือเราคิดเรื่องเราว่าเราอ่ะอยากเป็นคนแบบไหนเราอยากจะหาเงินมาช่วยคนนี้เราต้องทำ thinking time ผมวางแผนของชีวิตเรา อันนี้คือ subcategory ของ me time ที่ 2 บางทีอ่ะผมก็จะบอกเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วผมก็นั่งอย่างนี้อ่ะไม่ได้ทำอะไร มัน do nothing time ใช่บางทีเราว่างนั่งว่างๆก็ได้นะ มันทำให้รู้สึกว่าจิตมันสบายใจเงียบไม่ต้องกังวลใจอะไรเลย do nothing time ผมก็มีเวลาผมจะไม่ได้ทำอะไรเลย เราต้องหาเวลานี้มา อีกเวลาหนึ่งอะครับ personal time เวลาส่วนตัว เมื่อกี้เราก็ thinking time ไปแล้วดู เวลาส่วนตัวบางทีผมก็อยากจะออกไปเดิน เดินเล่นทานกาแฟ มีเวลาส่วนตัวไป it's for me อ่ะ มันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นใช่ไหม แล้วก็เวลาที่ 4 ที่ผมจะใช้นะ ผมชอบมาก ผมชอบดูหนังมาก movie time ครับ ใช่ โอ้โหบางทีผมก็นั่งดูหนังนะ เปิดใน Netflix เปิด Amazon Prime เราก็ดูใช่ไหมสนุกใช่ไหมเราต้องมีเวลาส่วนตัวด้วยใช่ไหมแล้วเราก็ดูดูดูแต่ว่า movie time นี้เราผมต้องระวังนะ บางทีผมชอบดูหนังมากโอ้ยมันดูยาวแล้วซีรีส์เนี่ยดูปั๊บมันติดมากเลย โอ้ยต้องระวังซีรีส์นะ แต่สนุก แต่เราก็มีเวลาแบบนั้น เห็นภาพเนี้ยมันไม่ได้แค่งานอย่างเดียวมัน family มันมี time ด้วย แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมมี Spotify ใช่ไหมแล้ว sub category ที่ 5 เราเรียกว่า music time ใช่ไหมผมก็จะใส่ music ใน Spotify บางทีเราก็ไปเดินเล่น เราก็จะใส่ earphone อ่ะเราก็ฟังเพลงคุยไปบางทีทำงานฟังเพลงไป มันเพลินไงมันทำให้อารมณ์ดีขึ้นมันไม่เครียด ช่วงนี้ในชีวิตผมอะผมไม่เครียดนะ ผมอะ stress level ต่ำมากตอนนี้ เพราะว่าเรามีเวลาส่วนตัวเยอะ และอารมณ์เราก็ดีขึ้นหน้าก็แจ่มใสเราช่วยคนนู้นได้ช่วยคนนี้ได้เนี่ยเราบอกแล้วเราจะให้คุณ5 category 3 category ถ้าคุณทำแค่3อันนี้ก็ได้นะ โอ้ยสุดยอดมากแล้ว แต่ category 5 ผมอยากจะขอคำชี้แนะนิดหนึ่งนะว่าคุณทำยังไงอ่ะเรามาดู category ที่ 4 ก่อนนะ category ที่ 4 เราเรียกว่า friends time เวลากับเพื่อนฝูง อันนี้สำคัญผมชอบนะคุยกับเพื่อนฝูง แต่เราจะเลือกกลุ่มนะเราไม่ได้เลือกกลุ่มทุกคน เราจะเลือกกลุ่มที่ความคิดคล้ายๆกัน เราจะเลือกกลุ่มที่ความคิดเขาเหนือกว่าเรา เราจะเลือกกลุ่มที่เขามี positive energy ใช่ไหมคนไหนชอบมานินทาคนผมตัดไปหมดเลย ถ้าถามจริงๆอะตอนนี้ผมเพื่อนฝูงเยอะมาก แต่กลุ่มจริง ๆ ของผมอะ10 คน จริงๆ นับได้เลย10 คนไม่เกินใช่ไหมเพราะถ้าเราต้องใช้เวลานับไม่มีใครอีกไหมเขาไม่สำคัญแล้ว10 คนเลยเราใช้เวลากับเพื่อนฝูงยังไงครับผมอยากจะแชร์กับคุณนะเราก็ไปทานข้าวด้วยกัน lunch or dinner อันนี้เป็น subcategory ของ Friends time บางทีก็ทานข้าวกาแฟ ดินเนอร์อะไรทุกอย่างแล้วเราจะไปที่ดีๆเนี่ยนั่งคุยกันใช่ไหมผมไม่ค่อยดื่มเหล้ามากตอนนี้แต่สมัยก่อนดื่มมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วก็นั่งคุยกันเป็นหลักแล้วก็ใน Friends Time เราก็จะมีเพราะผมอยู่ต่างประเทศเพื่อนผมอยู่ก็หลายประเทศเหมือนกันใช่ไหมเราจะใช้ WhatsApp โทรคุยบางทีก็แชทอย่างเดียวโทรคุยโทรคุยเรื่องเพื่อนคุยว่าเอ๊ะเป็นยังไงแล้วก็เอ๊ะจำได้ไหม30 ปีที่แล้วเราทำแบบนี้ 40 ปีแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เวลาเราเรียนกันเป็นแบบมันทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมี relationship แล้วก็เวลาเราสร้าง relationship มาเรื่อยๆใช่ไหมเราก็มี connection เพราะต่างคนต่างมี business ใช่ไหมครับช่วยซึ่งกันและกันผมจะมี time with friends แน่นอนเพื่อนฝูงสำคัญเพราะว่าบางทีเราอยู่กับ family มันคนละ energy อยู่กับงานมันคนละ energy อยู่กับส่วนตัวคนละ energy เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงมันคนละสไตล์มันหายเครียดใช่ไหมแต่ว่าผมอยากบอกนะผมไม่ได้ดื่มเหล้ามากอยู่กับเพื่อนฝูงเราไม่ได้กินเหล้าเละเทะไม่เราคุยกันบางทีก็คุยเรื่องงานบางทีก็คุยเรื่อง family ไปเรื่อยๆบางทีก็คุยไปเรื่อยเปื่อยอะแบบมันไม่ได้คุยแบบมีสาระอะไรมากมันก็โอเคเราทำให้หายเครียดบางทีก็คุยเรื่องว่าเอ้ยสมัยก่อนเวลาเราเรียนด้วยกันเราทำอย่างนี้เดี๋ยวนี้เพื่อนๆผมก็มีลูกแล้วเราก็คุยเรื่องลูกๆเห็นไหมมันจะเป็นคนละสไตล์เลยบางทีเราก็คุยเรื่องว่าเฮ้ยคุณกำลังลงทุนที่ไหนคุณกำลังสร้างกิจการอะไรทำยังไงเราก็มีตรงนั้นบ้างเราได้มุมมองใหม่แล้วบางทีเพื่อนที่ใกล้ชิดอะเขาแชร์ลึกๆด้วยใช่ไหมเขาจะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วเราก็แชร์ของเราเขาก็แชร์ของเราใช่ไหมนี่เป็น4 category category ที่ 5 ผมอะยังไม่ได้เก่งมากขอคำชี้แนะด้วยนะตรงนี้ category ที่ 5 นี่เราเรียกว่า health time ใช่ไหมเรื่องสุขภาพผมจะมี sub category category sub category ที่ผมชอบมากนะที่ผมทำผมจะไปวัดไปอะไรผมชอบนะผมชอบไปวัดผมชอบฟังเวลาเปิด Spotify มันจะมีเรื่องเพลงเรื่องวัดเรื่อง spiritual อะผมชอบมากนะมันทำให้รู้สึกว่าสบายใจเราชอบมากเลยชอบฟังเพลงชอบฟังเพลงที่มันทำให้อารมณ์มันดีขึ้นนะ mindfulness เขาเรียกใช่ไหมแล้วก็ที่สองนะที่ผมยังด้อยมากอันนี้ต้องขอคำชี้แนะเลยอะการทำ exercise ปกติผมจะเดินเนี่ยวันหนึ่งที่ออสเตรเลียผมก็เดินประมาณ 5,000 ถึง 6,000 step แต่ว่าออกกำลังกายเข้าจิมมันเราอยากจะต้องอันนี้เราต้องพัฒนาตัวเองอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาเราไม่ได้ perfect ทุกอย่างบางทีเพราะตอนนี้เราน้ำหนักก็เริ่มขึ้นเราก็ต้องดูละเราจะดูแลตัวเองยังไงเราต้องการ energy มากขึ้นใช่ไหมเราจะลดน้ำหนักยังไงทานอาหารดีๆยังไงตรงนี้ผมยังไม่ได้โฟกัสมากแต่ว่าสำคัญมากๆเพราะตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วเวลาผมไปต่างประเทศผมทำซูมออนไลน์ผมทำอีเวนต์เราใช้ energy เยอะเราต้องส่งพลังงานให้คนอื่นถ้าพลังงานเราต่ำใช่ไหมเราจะส่งต่อไม่ได้เลยเวลาเราทำ health time มันจะมี sub category อันหนึ่งเราเรียกว่า energy management energy management ตรงนี้ผมเก่งมาก exercise ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ energy management นะข้อที่3ใน health time อันนี้ผมเก่งมากคือยังไงครับเวลาเราเจอบางทีเราเจอลูกค้าใช่ไหมแล้วก็เขาดูดพลังงานไปผมสามารถเอาพลังงานผมขึ้นมาให้มีพลังงานเยอะเราสามารถโฟกัสได้เวลาเราคุยกับทีมทีมมันมีปัญหาอะไรผมสามารถเอา energy จากปัญหามันดูว่าที่เราจะเติบโตกิจการยังไงตรงนี้เราทำได้เราเรียกว่า energy Management ใช่ไหมเลยวันนี้ผมทำมาแชร์เพราะว่าผมใช้เวลาของผมมา 5 category ใช่ไหมครับ ผมอยากรู้ว่าของคุณนะตอนนี้ 5 category อะอันไหนคุณสุดยอดที่สุด และอันไหนคุณอยากจะพัฒนา หรือว่าถ้ามีคำชี้แนะให้ผมก็คอมเมนต์มาให้ผมหน่อย ผมอยากจะรู้มากเลยนะ 5 category ผมเอาขึ้นมานะ มี work time มี family time มี me time มี friends time ใช่ไหมแล้วมี health time อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้เวลา วันนี้เราก็ชิลๆนั่งอยู่ที่คอนโดผมใช่ไหมวันนี้ก็เป็นช่วง me time เราก็มีเวลาคิด แล้วผมก็บวก work time มาด้วยใช่ไหมแล้วเราก็อารมณ์ดี คุณลองดูสิ คุณลองเอาไปปรับไปใช้ดูว่ามันเป็นยังไงกับกิจการคุณทำให้คุณรู้สึกดีไหมแล้วคุณก็กลับมาแชร์นี่กับเพื่อนฝูงคุณด้วยนะ แชร์กับทีมคุณด้วย แชร์กับญาติพี่น้องคุณด้วย แล้วคุณก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกผมสิว่าด้านไหนอ่ะคุณเอาไปใช้แล้วมันได้ work จริงๆ ผลลัพธ์ได้จริง ๆ แล้วก็ถ้าคุณต้องการให้ผมทำวิดีโอเพิ่มเติม ข้อไหน โอ้ยทักมาเลย เดี๋ยวผมทำให้ แล้วก็ถ้าเราทำตรงนี้ดีใช่ไหมเอ้ยสมองมันดีขึ้น อารมณ์มันดีขึ้น กิจการก็ดีขึ้น ขายพรีเมียมก็ดีขึ้น โอ้ยชีวิตสบายใจมากก็ชีวิตนะครับมันมากกว่าเงินใช่ไหมเราทำเงินให้ตัวเอง เราช่วยครอบครัว แล้วเราช่วยสังคม ถ้า energy เราไม่ดีเราไม่มีเวลา เราจะช่วยคนอื่นได้ยังไงครับใช่ไหมผมก็ทำวิดีโอนี้ให้คุณ ขอให้คุณโชคดีนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอนี้ชอบมากก็ไลค์ subscribe ทักมาหาผมในไลน์ก็ได้ครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับสวัสดีครับ